อันนี้หมาบรรดาศักดิ์นะครับหมาบรรดาศักดิ์ คุณชื่อคุณก๊องนะครับเนี่ยดูท่าเขานอนเนี่ย คุณก๊องคุณเป็นอะไรคุณก๊อง ฮะคุณก๊องง่วงนอนใช่ไหม เนี่ย คุณก๊องก็จะมีความสุขอยู่บนศาลานะครับ เพื่อนๆเขาเต็มเลยเนี่ยนะเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ใครเดินไปเดินมาก็จะเจอคุณก๊อง คุณก๊องคุณจะไปไหนคุณก๊อง จะอยู่บนศาลาตลอดนะครับ ถ้าร้อนก็จะขึ้นข้างบน คุณก๊องคุณจะไปไหนคุณก๊อง
พี่บอยเปิด
คุณก๊อง คุณก๊องคุณจะไปไหนเนี่ยฮะคุณกินข้าวยัง กินข้าวยัง ฮะ ก็จะวนเวียนอยู่บนศาลานะครับก็จะเนี่ยดู ก็จะประมาณนี้เลย ไม่สนโลกนะครับเนี่ย คุณก๊องก็จะไม่สนโลกเนี่ยดูเนี่ยบนศาลาท่าเทียบเรือ จะอยู่ตัวเดียวเนี่ย